สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบบั้งไฟติดร่มทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ครับที่จะมา สาธิตนะครับการพับร่มบั้งไฟน้อยนะครับเพื่อที่หลายๆท่านอาจจะเอาไปเฮ็ดนะครับติดกับบั้งไฟ พี วี ซี ที่เขาขายตามบุญตามงานนะครับเนาะ ขั้นตอนเริ่มแรกก็คือนะครับพับร่มมานะครับผมพับมาแบบนี้แหละ นะครับพับครึ่งซะก่อน นะครับพับครึ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องให้มันเสมอกันนะครับเนี่ยตีนสายมันนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าตีนสายมันตรงที่มัดได้ให้มันเท่ากันให้กันให้มันเสมอกันนะครับผม สำหรับตัวนี้ผมจะใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับในการทับนะครับแต่ถ้า ทำเล่นจริงๆจุดเล่นจริงๆผม ก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าก็เห็นเป็นพอสมควรแล้วอันนี้อยากให้ อ่าหลายๆท่านที่เห็นตามนะครับให้มันเป็นมีความเรียบร้อยง่ายให้มันดูดูสวยงามแล้วก็ให้มันเสมอกันบางเทื่อเฮาบ่เอาหยังมาทับนะครับบ่เอาหยังมาทับมันก็สิเป็น อ่า แจน้อยแจใหญ่มุมน้อยมุมใหญ่นะครับบ่เสมอกันบ่เท่ากันนะครับผมอันนี้ก็เอาฟิวเจอร์บอร์ดนะครับหรือถ้าเป็นบั้งใหญ่เนี่ยจังหน่อยร่มใหญ่เนี่ยจังหน่อยเพิ่นก็สิใช้เป็นอ่าไม้อัดนะครับไม้กระดานนะครับมาทับ ก็ง่ายๆครับพับครึ่งเข้ามาอะไรกันเนี่ยครับผมพับทางซ้ายทางขวานะพลิกไปพลิกมาแบบนี้แหละครับสำคัญก็คือนะครับให้ นะครับตรง ปลายสายมันนะครับให้มันขนาดเท่ากันอันนี้ก็ดึงออกนะครับดึงออกเพราะว่าเราเห็นมา สองสาม อันหนึ่งแล้วฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ นี่ก็ทับไปทับมาแบบนี้แหละครับผม อ่าง่ายๆนะครับสำคัญนะครับผมตรงตรงที่เรามัดสายเห็นไหมครับพี่น้องนะครับให้มันเสมอกันให้มันเท่าเทียมกันนะครับเวลาลมมันออกปุ๊บนะครับลมมันก็สิเข้าทางนั้นนะครับเห็นในลมมันกลางนะครับเวลามันกระตุกลม นี่ครับบ่มีหยังยากครับผมมาสาธิตให้เบิ่งนะครับฉบับรวดเร็วนะครับที่เร่งเวลาขึ้นผมก็ลงไปแล้วนะครับอยู่อยู่ใน TikTok เนาะอันนี้เอาลง YouTube ก็ จะมาอธิบายให้ละเอียดขึ้นนิดนึงนะครับผม แล้วอธิบายให้ละเอียดขึ้นนิดนึงเพราะว่าไปบีบเวลาใส่นาทีหนึ่งบ่ได้นะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นบั้งน้อยนะครับขนาดสี่หุ่นนะลมล่ม สองถุงสองถุงดำใหญ่เบอร์ใหญ่นะครับสามสิบหกคูณสี่สิบห้า นะครับติดเย็บต่อกันนะครับสายก็จะอยู่ประมาณ จักเม็ดสองเม็ดสามเม็ดครับประมาณสามเม็ดนะครับที่ผมเห็น สายอยู่ประมาณสามเม็ด นะครับหลังจากนี้ครับผมกับพลิกด้านมาเห็นเหมือนเดิมครับผมอันนี้ผมก็สิสาธิตแบบบอบอไส้อันนี้นะครับบอไส้ ฟิวเจอร์บอร์ดหรือกระดานทับนะครับจะพลิกไปพลิกมาเลยอันนี้ก็เริ่ม ว่าง่ายคือใส่สูตรปกติของผมแล้วครับ เพราะว่าร่มบั้งไฟน้อยเนี่ยผมเห็นค่อนข้างที่จะบอบอได้ละเอียดมากนะครับผมบ่คือบั้งไฟใหญ่ที่ร่มมันขนาดใหญ่นะครับร่มขนาดใหญ่ครับต้องได้รีดลมออกดีๆนะครับเพื่อจะให้มันน้อยที่สุดนะครับผม อันนี้ก็เห็ดคร่าวๆสาธิตให้เบิ่ง แบบคร่าวๆสำหรับไผมือใหม่กับ ใส่ไม้กระดานทับเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ นี่ครับขนาดมันเท่ากันนะครับเวลาพับไป หน้ามันจะว่างเท่ากันนะครับนี่พับซ้ายพับขวาพับหน้าพับหลังแบบนี้แล้วครับผมอ่าใครเห็นเอาไปเห็นตามก็ได้นะครับบอกว่าสิเป็นบั้งไฟ แบบใดก็ตามนะครับผมจริงๆบั้งไฟทุกชนิดนะครับติดร่มได้หมดนะครับแต่นะครับมันอยู่ที่ เทคนิคเล็กน้อยๆนะครับหรือการทำขั้นตอนการทำของเขานะครับอย่างท่อ พี วี ซี ที่ ประมาณว่า เห็ดหางเบาๆนะทั่วไปนะครับอ่าบั้งไฟทั่วไปเนี่ยครับมันจะมีการเผาใส่มือเผาใส่หยังเนี่ยมันเห็นในท่อ พี วี ซี เปื่อยนะครับทางเฮาก็เลยหมดนิยมใช้นะครับจะนิยมใช้กับท่อเหล็กมากกว่านะครับ ถ้าบั้งขนาดเล็กก็ไม่ไม่เป็นปัญหาครับแต่ถ้าท่อใหญ่นะครับขนาดหกขุนขึ้นที่ใช้มือ มือเผาแบบนี้ครับบ่ได้เลยเพราะเพราะว่าเราใช้หนังยางรัดเนาะ พอหนังยางมันรัดปุ๊บมันก็กิ่วเข้ากิ่วเข้าครับท่อมันจะอ่อนไงครับมันก็กิ่วเข้ากิ่วเข้าต่อให้เอากันไฟไอ้เลื่อมติดก็คือเก่าครับเพราะว่ามันบางนะครับมันบ่แข็งนั่นเองนะครับอันนี้ว่าจะลองมาเห็ดอยู่ครับว่าจะซื้อระบบ ซื้อบั้งไฟขนาดสักหกหุ่นนะครับเต็มเต็มระบบ นะครับมาลองเห็ดเบิ่งครับแต่ผมจะอาจจะแบบหาหยังแข็งๆมาหัดบ่ให้บ่ให้มันกิ่ว บั้งไฟ พี วี ซี นะครับแต่ยังยังบ่ได้นั้นติดต่อเพิ่นไปอยู่แต่เพิ่นเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดนะครับถ้าไผมีก็อยากส่งมาให้ทดลองสักบั้งหกหุ่นก็ได้ครับขอแบบเต็มระบบเด้อบั้งไฟเมฟนะครับ อ่านี่ครับนี่หลังจากที่พับได้ยาวๆแล้วก็มาพับคือเก่าครับพับหัวมันลงมาวัดขนาดบั้งไฟนะครับอันนี้มันบั้งสิบสามเซนผมก็วัดได้นะครับแล้วก็พับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ สายนะครับเป็นด้ายแดงด้ายแดงนี่บอกบอกกังวลเรื่องมันจะคล้องมันจะพันกันเลยครับถ้าเป็นด้ายแดงเพราะว่ามันมีความความลื่นความแข็งนะครับถ้าเป็นบั้งไฟเล็กๆอ่าอาจจะแบบสี่หุ่นยาวสัก เจ็ดแปดเส้นแบบเนี้ยอาจจะใส่อันนี้ได้ครับได้ได้เย็บผ้าเฮาอีกก็ได้นะครับแต่มีข้อเสียของมันคือมันขาดง่ายมันดาดง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะพันกันนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันเห็นให้เฮาพับร่มได้น้อยขึ้นนะครับนี่ก็เป็นด้ายแดงนะครับผมก็ม้วนม้วนม้วนเข้ามานะครับ ก็บ่ยากครับผมม้วนม้วนเข้ามาแล้วก็พยายามนะครับเฮาก็คิดว่าเฮาม้วนเข้ามาแล้วเวลาบั้งไฟมันดึงน่ะมันสิบ่คล้องกันนะครับอันนี้ก็น่าสิบ่คล้องนะครับนี่ นี่ครับโชว์ให้เบิ่งก็มาแบบนี้ทีนี้ก็เอากระดาษครับจะเป็นกระดาษแข็งกระดาษไอ้เขียนหนังสือเฮาก็ได้ครับ อ่ามามาม้วนนะครับแต่ที่สำคัญนะครับ ก่อนจุดเนี่ยเราต้องแกะนะครับแกะกระดาษนี้ออกแบบว่าง่ายกรีดกระดาษออกนะครับให้มัน ให้มันขาดเป็นสองชิ้นนะสองส่วนนะครับมันจังสีเนี่ยอย่างเฮาม้วนเนี่ยเราก็ เวลาเราจะจุดเราก็กรีดกระดาษออกนะครับ เพื่อว่ามันสีได้บ่ติดกระดาษถ้ากระดาษแข็งแบบนี้ถ้าเราบ่กรีดออกบางครั้งกระดาษมันไม่ออกครับ มันก็จะติดกับร่มและเห็นให้ร่มบ่ออกนะครับปัญหาหนึ่งนะครับผมเพราะว่าบั้งไฟมันบ่มีแรงดึงถ้าเป็นบั้งไฟท่อ พี วี ซี ที่ซื้อตามงานนะครับมันขึ้นไปมือมันยังบ่หมดซ้ำนะครับลมมันออกปุ๊ดออกเลยนะครับอันนี้แรงดึงมันหลายแต่ข้อเสียคือมันทำให้ร่มเฮาขาดนะครับผมแต่ถ้าเป็นบั้งไฟอ่าพวกผมเห็นก็คือมันจะมี ช่วงที่มัน โค้งลงมานะครับแฮงมันดึงกับบ่หลายนะครับ และลมมันออกพอดี ว่าง่ายขึ้นจนสุดแล้วนะครับ เอานี่ก็คือวิธีง่ายๆสำหรับการพับร่มบั้งไฟนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้เอาไปเฮ็ดกันนะครับ หวังว่าถูกใจฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องนี้เนี่ยเด้อครับ ถ้าเป็นประโยชน์ครับผมขอบคุณครับ